ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ตอนนี้เราอยู่กับนายกนูนะครับ นายกตำบลกระสัง
อำเภอสตึก
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันท่านนายกครับ
ครับ
ก่อนก่อนที่เป็นนายกนี่เคยเฮ็ดนาให้อย่างมาก่อนบ่ครับ
โอ้ยกระดูกชาวนาเท่ๆครับ
อ๋อเป็นลูกชาวนามาก่อนก่อนที่มาเป็นนายก
แม่นครับครับผม แม่นครับอีดีครับ
ไอ้ผมถามนะครับ แถวกระสังนี่เขากินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าข้าวสวยอะไรครับ
มีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าครับ
โอ้ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะครับอ่าจากประสบการณ์นี้ต้องต้องรู้เนาะผมนี่ลูกลูกอีสานนะแต่แต่แยกไม่ออกว่าอันไหนข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ครับผม แม่นครับ ครับ ครับ
ข้าวเหนียวอันแบบไหนครับข้าวเหนียว
นั่นข้าวเหนียวสังพุ่นครับนะ
อ๋อนั่นบ่ครับอ๋อ
นั่นครับนะ นั่นน่ะข้าวเหนียวนั่นนะครับ
และอันนี้ได้ครับ
นี่ข้าวเจ้าครับนี่
ข้าวเจ้าเฮาฮู้ได้จะไดครับว่าเป็นข้าวเจ้า
ก็เจ้าไม่ว่าเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าเฮ้ย เนี่ยเนี่ยเจ้า
อัน ข้าวเจ้ามันสิเจ้า
บ้ามันนี่สิเลยครับ
โอ้ยครับไม่มีสาระอะไรเลยจากนายกนูนะครับผมสมัยหน้าเลือกอีกนะ สุดยอดครับนี่ลูกๆอีสานของแท้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมมีพัสดุมาส่งครับ
อ๋อ พัสดุเหรอคะ
ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงครับ
มียอดเก็บไหมคะ
มียอดเก็บไหม ก็มีนะครับ ลูกค้าจะไปทำอะไรครับ